หึม เออนั่น
เออ โอ้ไปกันยังเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พามาลุ่นป่าอยู่คิริมา Sukhothai พี่น้อง เป้าหมายคือคล้องหน่อยๆพี่น้องนี่ นำคุ้นค่ะครับฝนตกครับเมื่อคืนครับตกแห้งอยู่ครับพี่น้อง
น
มันนี่เอาย่อเส้นเคืองลงพี่น้อง <laughs> ย่อได้น้อยพี่น้องยกสบายสบายครับเส้นเคืองเอ็นซิมหาครับผม จะสิยังไงเราย่อบริษัทหลายปีแล้วนี่
ำดูคุณไปหลายลวด
ลงไปทางไต่พี่น้องไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ไปลงไปเองเด้อ ไปบันไดดอกกิ่งโคลนโคลนลงไป
ลงมาได้
ฮะ
โอ้
วางได้ป่ะน่ะ อ้าวโดนแล้วโอ้หลายตัวอยู่
โอ้
อยากลงไปเด้
สามสี่ตัวพี่น้อง
โอ้โดดไปแล้วโอ
โอ้ปรากฏพี่น้อง
้ปรากฏ
อยู่หน่อยทำงานนะพี่น้องวันนี้ กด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 ครับผม
เอาติดติด
เป็นไปได้พี่น้อง
ปรากฏติดเสย
อ่าตัวบางงามครับ กดกดกด อืมติดตรงนี้แล้วบาน ปลาสายกระโดดไปตัวหนึงครับน้อง เป็นมาแบกไว้ใส่หม้อมั้งมึงมองนี่ มองผมมีพักตบอีกพี่หน่อยก็ไปแบกไว้อยู่
มันเป็นพักตบ
ไอ้พัก
พักบุ้ง
พักบุ้งครับผม
แหวกทั้งกลางไว้
แดดกับห่อพี่น้อง ฝากไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อไปได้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 ย่อครับผม ย่อดำย่อขาวกับปูงยกย่อครับ กองแกงอลูมิเนียมพี่น้องกระทักไล่เขามาสอบถามเลยครับ หรือเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวครับอยากได้ย่อกระทักมาได้พี่น้อง ต้องสิไปห่อนมองนี่เลยเนี่ย ไปตัวหน่อยไปไปไปกี่เดือน
เอานั่นดิ โอ้ปลายังบ้วน
กี่เดือนพี่น้อง
นั่นน่ะ
นี่โอ้ยปลาหลาดพี่น้อง ปลากระแยงหน่อยติดมาน้ำเขา
โอ้บางป่าแล้วทีนี้
เอายอดหน่อยมากก็ดีย่างพี่น้องมันว่างอะไรเงี้ยมันมีหมองว่างอะนะ
<laughs>
เจ็ดสองมันลงบ่ได้ครับเนี่ย
อุ้ย
อืม
ปลาสอยโดดออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดดไปอีกแล้วไปเข็งไปเข็งไปเข็ง
<laughs>
โอ้ไปเข็งไงพี่น้อง
ปลาสอยโดดออกไป อัน
อ่าฮะ ไปใส่พี่น้อง เคยเห็นแต่ยกแปดศอกเจ็ดศอกพี่น้องมันนี่เอานี่ยอดหน่อยๆยอดเส้นเครื่องอยู่แล้ว
เดี๋ยวปึ๊บ เอามาแล้วปลาสร้อย
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว ทีละตัวไข่พี่น้อง ย้อนหมดหนักกันนะครับผม ยกสบายสบายครับพี่น้อง เอ็นสิบหามขอดีไม่มีสิละ มันมัวหนักยกไปเรื่อยพี่น้อง
อ่านมาแล้ว
น่ะ กระแยง
อย่าดึงแรงหลายเด้อเสียง
ติดแงกเลยพี่น้องเอ้ย อยากดึง แห้งนะครับ ขากับบดี
เดี๋ยวก็ เป็นปีแล้ว
อืม มันส่วงน้ำลายก็บ่ได้ใส่พี่น้อง
<laughs> โอ้
โอ้ยโดดพี่น้อง
โอ้ไปเลย
โอ้ยไปเลย
ตัวโตด้วย
ปลาใส่ก็สิเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันเลยพี่น้องเลย หาฟุกเดี๋ยวปรากฏอีกครับ โอ้
โอ้ ติดเซยวะ
โอ้ปลาซิวอากติดพี่น้องหัวเสียบอยู่ ปลาซิวหลายอยู่ครับปลาซิว
เอ้าโดนแล้ว
โดดแล้ว แย่งหน่อยกับว่าน้ำกันพี่น้อง
มาเป็นหมู่กัน
โอ้
เป็นยังไง ตกลง
อืมก็หน่อยพูด
ลูกมัน เอาโดดอีกแล้ว
โอ้โหโดดอีกแล้วพี่น้อง นี่
<laughs> ดีนะโดดมาทางนี้ <laughs> ดีนะโดดชนยอทางนี้
โอ้ยโดดแล้วพี่น้องโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เอ้า
โอ้ยเกือบบ่ทันพี่น้อง
<laughs> เกือบออก
เออ เกือบออกครับ
ดีนะทางนี้มันสูงไง
ถึงปะ
เออมาแล้ว
โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวตัวนึง อันปลาไหลบ่นับเด้อ
ตัวใหญ่เกิน <laughs> ปลาหลาดบานับเด้อตัวมันใหญ่พอด ฮึม
นี่ดินี่ดินี่
เอ อ ฮึมมิลี
ได้ขาไหลพี่น้องห้าตัว
วางไว้วางไว้
มาไว้นี่ครับเดี๋ยวเขาไปไล่มาก่อน
โอ้โดดออกเลย <laughs> โดดออกไปแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวไทยได้ไล่เลย
ต้นย่อ
เดี๋ยวไปทายได้ไล่ปลาสร้อยโดดออกละ
ขาไหลตัว เป็นยังพี่น้อง
เอาโดดออกแล้วโดดออกแล้ว
โอ้ไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวจะมาซิ่วอาวไปให้
<laughs> โดดมาสองตัวเลย
อ่าโดนอะไรพี่น้อง
ทันมันบ่ เอาฮึบโดดโอ
โอ้
้ ตรงนี้
โอ้ คุ้มค่าพี่น้อง
<laughs> นู่นมันหนีไปนู่นแล้ว แล้วน้ำมันปล่อยทิ้งมันไว้ก่อนแป๊บนึง
ไปแบกไปแบกพักโต๊ะมาพี่น้องมาให้
แบกผักบุ้ง
เออแบกพักบุ้ง
<laughs> เหนื่อย เหนื่อยปะ
ซ่าไปเลยพี่น้อง
อืมคุ้มค่าด้วยล่ะ ที่โดดไปกระโดด <laughs> นู่นหนีมานู่นแล้ว
เออ กดออกก็ได้ โดดก็ได้พี่น้อง
ขาดมันไหมอะ
กดทัน โอ้ ผักบุ้งเกี่ยวขา
โอ้โดดแล้วโอ้ย
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
สามตัว เอาด้วย
อ้าสองสองโอ้
เอาโดดด้วย เอาคือล่วงอ่ะ
เมียเป็นตัวหนึ่งซ้ำ
มีรูบ่
สิแมันหู้เลยพี่น้องเอ้ย
มันโดดในป่าผักบุ้งอีกสามตัวเลย โอ้โอ้
โอ้
ดีดเอาเวิร์ด
ดีไปใช่ไหมนะ คือว่ามีโดดเหรอพี่น้อง
เอ้าดูดิ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ว่าไม่มี เดี๋ยวไปตัวนึง
มันแห้งไรแล้วพี่น้องเบิดแห้งเลย
มันโดดแล้ว
อืม
โดดแล้ว
โอ้ โอ้ โอ
โอ้้
โอ้ย
เมื่อย
เขากุ้งกองขาพี่น้อง
<laughs> ผักบุ้งคลองขาสีลมมาดิ
เก็บไปเพื่อซอย มันมีโดดมันอย่างไรรอบนี้ ได้ค่าอะไรบ่ มีกี่ลี โอ้
เอ้าโดนแล้ว
โอ้
พลาดไปหนึ่ง
อืม
หนึ่งเนี่ยได้ง่าใหม่ไปละบุ้มบับบุ้มบับ
นี่เพิ่นละ
ถือง่าใหม่ออก
โอ้ ต้นบักใหญ่เนอะ
เอาโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ยไปพี่น้องเอ้ย ปิ้งปิ้งปิ้งพี่น้อง เดี๋ยวหน่อยกับหมาอยู่ได้ล่ะ ผักบุ้งก็มีพี่น้องเอาไปลวกครับผม มีว่ารอบนี้
อันดิ
ตัวนี้พี่น้องตัวนี้โอ้ยปลากระแยงหน่อยครับ น้อยโพดน้อยโพด มันต้องคือรุ่นหมู่บ้านนะครับ
นั่นโดดออกมาแล้ว นั่น
พูดนะ โดดอยู่ข้างบน
โดดเข้าไปอีก <laughs> มันโดดกลับเข้าไปอีกอะ
อืม
<laughs>
รอบตัวก็อ้าวพี่น้องเก็บไป
ดีก็บ่ได้
อืมบาทหน่อยบาทหลายค่ากันไปฮะ
เอา
โอ้
เอาเอา
โอ้
ปลามันอยู่ใต้ผักบุ้งอีหลีแหละน่ะ นอนอยู่ในยอแล้ว
นั่นดินั่นดิโอ้
นั่นดิ <laughs> เห็นบ่
สามตัว โอ้ย
ปลาเข็ง
ของแท้พี่น้องของแท้ เออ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  อือหือ สอง
เนี่ยกำบุกบักบุกบับอยู่ โอ้โดดแล้วโดดแล้วโอ้ยไม่ทันมัน
โอ้ ย น้ำเขียนอยู่บ้างเนี่ย
เห็นเห็น นั่นโดดแล้วโอ้เกือบ
อุ้ย
<laughs> เมียมือรับ
ตัวมันใหญ่พี่น้อง ใหญ่บ่ทัน
โดดแล้วโดดแล้วหมด
โอ้ยเหลือจะรูนไปให้
แม่มันไปหมดเลย น้ำกระเพื่อมบุนะ โอ้โดดแล้ว
มาอยู่หม่องไหนวะ
ฮะ
มาอยู่หม่องไหนวะ
อยู่แถวนี้ นั่นน่ะ
สอง จอบเอา เดี๋ยวมันออกมาจากข้างใน
มันสิออกบ่ทำไมไร อุ่น
โอ้ ปลาซิวอ่าแบบนี้พี่น้องเอ้ย นะ
วางปุ๊บโดดปั๊บ นู่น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 ้อุ้ยอุ้ยปรากฏปรากฏปรากฏ
โอ โอ้ กดพี่น้อง ตัวที่สองของมือนี้ครับผม มีปรากฏอยู่ฮะ เหงื่อแน่นปักเลย
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยปรากฏดำ
โอ้ กดดามพี่น้องรอบนี้
มันจะมีหงากิ่งไม้ที่ชี้ข้างล่างเดี๋ยว
อืม
ชี้
หน่อย
นี่ยังติด
กันหน่อย กดกระไดอยู่พี่น้องรอบนี้
ปรากฏดำ
มันเป็นปลากดดำ
ฮึม มัน
ติดงานใหม่สิเลย
ที่มันหักมันหลุดลงไป
พอเศษใหม่เศษอย่างนั้นนะ
นั่นแหละ
โอ้ปลาซิวนี่
อุ้ยปลาขยง
โอ้ยตัวรุ่นนี้พี่น้องไปกันเนี่ย
ดีดดองเลย จ่าเพิด
ตามันทีมันเกี่ยวไอ้
เกี่ยวตายอ
บอกมั้ง โอ้
หามองลงดิ ฮึม เออนั่น
เออ โอ้ไปกันเนี่ยเนาะ
ขยงตัวเบลอเลยอะ
ยอดหน่อยๆกับหมานคือกันพี่น้อง
เป็นการยกยอที่เหนื่อยที่สุด <laughs> งั้นวะ
อืม บูพักตบบูยังดูเอาพี่น้องอ่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นคลิปที่สมบุกสมบันมาก
ปลาสนกับตัวง่ามนะพี่น้องยังสู้ได้ยังสิ ปลาซิวอาแบบ นี่ตัวยังไง
มาจุบจับจุบจับแล้ว นั่นน่ะ เอ้ามาแก้ว
ไงพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้
เออปรากฏมาแก้ว หุ่น
ตัวที่สามพี่น้องมันนี่ปรากฏ โดดไปกับพ่อสนะ
โดดไปกันหลาย
จับไปถึงไหนกู
อืม
ไปเลยพี่น้องป๋า ปรากฏตัวเลยบ่
อันนี้
โอ้
โอ้ยปลาสลิด
ปลาสลิดพี่น้อง
เอ้า ตาเก่งใดตายเลย
ผลงานมันนี่พี่น้อง ด้วยน้อยๆกับหมาอยู่ด้วยครับผม
อืม ปลาเค็งดีดออก
ปลาเข็งได้สองตัวครับพอดีมาใส่กับพวกหมู่บ้านนะพี่น้องสองตัวครับเดี๋ยวปรากฏมา
จักตัว
สี่ตัวพี่น้อง ปลากระแง่งกับสีได้แกงนึงนะครับผมปลาสอยเมียตัวง่ายพี่น้องเอ้ย ย่อหน่อย <laughs> ปรากฏได้สี่ตัวฟุกจังไดบุครับมื้อนี้ มาเถอะไปข้องก่อนไปแค่ก่อนอะไรหลายพี่น้องปลาได้สองตัวนะเถอะก่อนเนาะได้แกงนึง
อืมในแกง
ครับมื้อนี้ได้สี่ตัวพี่น้องปลากระแง่งคนนะ ตัวหน่อยผมบ่เอามาพี่น้องปลากระแง่งตัวน้อย อันนี้ก็สิ ไปส่งเพิ่นละมั้งเพิ่นสั่งไว้เป็นอาทิตย์แล้วครับผมปานม้วนใดเพิ่นนะเพิ่นมาสั่งหอนเฮือนนะครับผมก็ประมาณสองโลได้แล้วตัวนี้
เขาจะเอาอยู่บ่
เอา เราเอาเก่าละลูกค้าประจำ <laughs> เดี๋ยววันคลิปหน้าพี่น้องครับจึงได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม